อา ภาราโทจา อิเจตังรัตนาตายัง ช่วยด้วยเถิดนา ครานั้นเมื่อเทพพยุดาเจ้าได้ยิน ข้าพระเจ้าอัญเชิญ ตามขุนเขาเนินภูผา ในปราสาทบนสวรรค์ก็เหาะมา ลงสู่ยังพื้นพระสุธาปัตตภี เนื่อง ในวันนี้จะมีการ ถวายเครื่องสักการะแด่องค์เจ้าปู่ศรีสุทโธ เจ้าย่าศรีประทุมมาเทวีตรงนี้ ตลอดจนเทวดาที่รักษาในกายชีวิตขังสังขารของมวลหมู่มาเทวี ได้น้อมจิตบูชาคุณ น้อมใจกราบไหว้ จัดเครื่องสักการะบูชาเพื่อตอบสนองคุณ ต่อองค์บารมีของเจ้าปู่ศรีสุทโธเจ้าย่าศรีประทุมมาเทวี ที่มีความเมตตาอนุเคราะห์ทุกสิ่งทุกอย่างให้แก่ลูกหลาน บัดนี้ได้เวลาเป็นมหามงคล ข้าพเจ้าขออัญเชิญเทพบายศรีเทพบายศรีพรหมผลไม้เก้าอย่างขันห้าขันแปดหมากพลูบุหรี่ ขนมนมเนยของหวาน ได้โปรดมารับเครื่องสักการะบรรณาการณสถานที่ตรงนี้ เรืองรองโสภา
เรืองรองโสภา
กับทั้งนางฟ้า
กับทั้งนางฟ้า
1,001บริวาร
1,001บริวาร
เครื่องทิพย์ครั้งนี้
เครื่องทิพย์ครั้งนี้
ส่งถึงชนนี
ส่งถึงชนนี
บิดายานาน
บิดายานาน
ถึงญาติทุกหมู่
ถึงญาติทุกหมู่
ครูบาอาจารย์
ครูบาอาจารย์
พ้นทุกข์ปลาปูหอย
เป่าปลาปูหอย
กุ้งน้อยเนืองนอง
กุ้งน้อยเนืองนอง
จงตั้งใจปอง
จงตั้งใจปอง
รับเอาส่วนบุญ
รับเอาส่วนบุญ
สัตว์น้อยสัตว์ใหญ่
สัตว์น้อยสัตว์ใหญ่
ตัวเรานั้นไซร้
ตัวเรานั้นไซร้
ได้ทำทารุณ
ได้ทำทารุณ
ด้วยกายน้ำใจ
ด้วยกายน้ำใจ
ฝากไว้เป็นทุน โอกาสอย่าพึงมีแก่หมู่มารสิ้นทั้งหลาย เป็นช่องประทุษร้ายทำลายล้างความเพียรจม พุทธาธิปวโรนาโถธัมโมนาโถวรุตตโม พระพุทธผู้วรนาถพระธรรมที่พึ่งอุดม นาโถปัจเจกพุทโธจากสังโฆนาโถตโรมะมัง พระปัจเจกพุทธสมทบพระสงฆ์ที่พึ่งพยาเปิดโอกาสแก่มาทามิ
ครับ เอา นางรำ